กว่าจะทำเสร็จร้อนมาก แมงวันกินอยู่หลังบ้านต้องมีแมงวันเป็นธรรมดาครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ทุกคน
กินกับข้าวสวยร้อนๆ คน อืม อืม ไม่อร่อยขนาดนี้มือสั่น
มันอร่อยขนาดนี้มือสั่นทุกคนเพราะว่า มันแซ่บ แคบหมูอ่ะ เอาไปทำเมนูอะไรได้หลายอย่างมาก หลากหลาย โดน โดนจากปาก ไม่เป็นไร ยังมีเยอะ แคบหมู200 บาท แบบกรอบๆเนี่ย โรยลงไปก็ได้ กินกับส้มตำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เอามาผัดอย่างเงี้ยได้ผัดกะเพราผัดคะน้าผัดอะไรได้หมดเลยนะครับ
แบบกรอบๆโรยลงไปก็ได้ กินกับส้มตำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เอามาผัดอย่างเงี้ยได้ผัดกะเพรา
ยังไม่มีปลายทางนะครับหลายคนถามว่ามีปลายทางยังเก่งยังไม่ได้ทำปลายทางนะ ขอสงวนสิทธิ์ให้โอนก่อน ใครจะเอาฟังคลิปให้จบนะแชทมาได้เลยนะ ใครจะเอาแคปหมูแชทมาเลยครับ โอ้ย เชื่อไหมทุกคน เก่งยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ร้อน ร้อน โอ้ยเย็น โอ้ยเย็น ไล่แมงวันไปด้วย กินไปไล่แมงวันไป
กินไปไล่แมงวันไปดูดิทุกคนแคบหมู ตอนบักเอฟ ตอนบักเอฟเลยนะ กินกับข้าวด้วย
กินไปไล่แมงมันไปดูดิทุกคนแคบหมูแบบ ตอนบักเอฟอะ ตอนบักเอฟเลยนะ กินกับข้าวด้วย อ้าว สุดยอด อร่อยจริงไม่จกตา อีหลี อร่อยจริงจ้าไม่จกตา <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับว่าเก่งจะทำเมนูอะไรต่อไปอีกก็ เป็นคนที่จริงๆเป็นคนชอบทำกับข้าวนะจริงๆหลายคนอาจจะมองว่า เราทำกับข้าวเป็นเหรอ เบม ชอบทำ บ่อยด้วย วันหลังจะทำเมนูอะไรก็ เดี๋ยว request มาก็ได้เดี๋ยวทำให้กิน ค่ะนะทำให้ดูกินให้ดูด้วย ปิดก่อน เอาน้ำให้หน่อยเอาน้ำเปล่าให้หน่อย น้ำแข็งให้หน่อย ธรรมชาตินะครับอยู่ธรรมชาติอย่างนี้เลย อยู่ธรรมชาติอร่อยครับ ทำเองกินเองต้องทำตอนหิวๆไงคือยังไม่ได้กินอะไรเลยครับเนี่ยโอ้กินข้าวจะหมดเลย เป็นเมนูง่ายๆนะครับ จะใส่หมูใส่แคบหมูเก่งอ่ะมีแคบหมูก็ใส่แคบหมูเลยไม่ต้องไปหั่นหมูหั่นหรือไก่อะไรให้มันยุ่งยากก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนชอบนะแต่ถามว่าเมนูเนี้ยทำออกมา มันอร่อยอ่ะ มันอร่อยจริงๆไม่ได้พูดเล่น แต่กินกลางแจ้งมันร้อน มันร้อน
ไม่หมดแน่นอน